โอ้ปื๊ดถึง 40 กว่าเมกเลยนะครับ 43 เนี่ยสัญญาณมาแล้วเห็นไหม สัญญาณมาแล้ว 49 เมกอ่ะ 50 5G นะครับอันนี้เสา 5G นะครับ 50.5 เมกอ่ะ ดู เห็นไหม 34-27 26 30 เมกนะครับถ้าเป็นกลางแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหม Wi-Fi เสารับสัญญาณโทรศัพท์มือถือและเสา Wi-Fi สำหรับเราเตอร์นะครับเราเตอร์รูปแบบต่างๆนะครับก็จะใช้เป็น TP-Link หรือว่า AIS นะครับ ก็เป็นเสาสำหรับ 5G นะครับสัญญาณ 5G นะครับตัวนี้สำหรับ 5G ชื่อว่า FrankTech RTS 5G 1A นะครับเห็นไหม 5G 1A นะครับ เป็นเสาสำหรับใช้ความถี่ตั้งแต่ 600 เมกะเฮิรตซ์จนถึง 6,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับใช้สำหรับใส่เราเตอร์นะครับจะเราเตอร์เสาสามารถมีเสาเดียวหรือว่า2เสาก็ได้นะครับผมจะมาทดสอบให้ท่านดูว่าระหว่างเปรียบเทียบระหว่างใช้เสานี้กับเสาตัวเดิมที่แถมมานะครับเสาตัวเดิมที่แถมมา ว่ามันจะเรียกว่ามันจะ แตกต่างกันเท่าไหร่ speed มันเป็นยังไงนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับเสาตัวนี้ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพรับส่ง ของเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มา test นะครับว่าเสาเก่าตัวนี้เสาเก่านะครับเสาเก่าที่มันเนี้ยเรามา test speed ว่ามันแตกต่างไงโดยเครื่องเนี้ยผมกด test ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ดูกัน speed เป็นยังไงนะครับถ้าเปลี่ยนเสานะครับ อยู่ที่40 เมกคือผมเอาไว้ภายในบ้านนะครับไว้ภายในบ้านเนี่ย ไว้ภายในบ้าน30 เมก40เป็นไงกี่เมกกี่เมก37อัพโหลด เท่าไหร่ เนี่ย อัพโหลด อยู่ที่ 38.7 นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสานะครับสัญญาณมี นะครับสัญญาณมีโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเสาก็เปิดตัวนี้ หมุนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเสาสองเสาใช้เสาของ FrankTech ใช้เสาของ FrankTech มาดูกัน ตัวการเปลี่ยนเสานะครับคุณสามารถหักงอตรงนี้ได้หมุน ใส่มาอย่างนี้นะครับหมุน เสาของ FrankTech นะครับ หมุนใส่ปุ๊บแล้วก็หักเสามาอย่างนี้ได้หักมาอย่างนี้นะครับ นี่หักมาปุ๊บ ตรงนี้ใส่ พอใส่ใช่ไหมครับใส่เรียบร้อยปุ๊บ หักมาอย่างนี้หรือว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้ได้หมดนะครับได้หมด ผมจะเป็นอย่างนี้ดีกว่า แล้วเรามา test speed กันครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับโอเคจะมา test speed ตอนนี้ผมไว้ตรงข้างเนี่ยสัญญาณมีนะครับสัญญาณมีเห็นไหมสัญญาณมีนะครับสัญญาณมี ผมมา test speed test ปุ๊บ เป็นไง โอ้ปื๊ดถึง40กว่าเมกเลยนะครับ43เนี่ยสัญญาณมาแล้วเห็นไหม สัญญาณมาแล้ว49เมกอ่ะ50 5G นะครับอันนี้เสา 5G นะครับ 50.5 เมกอ่ะ ดู speed คือเปลี่ยนเสานะครับ นี่ สัญญาณก็มาแรงแรงมากเลย ดู 37.5 50.5 นะครับเปลี่ยนเสาเนี่ย คือเปลี่ยนเสาใช้เสาตัวเนี้ย speed เพิ่มขึ้นนะครับเพราะมันหน้ากว้างมันเพิ่มขึ้นนะครับออกแบบมาหน้ากว้างเพิ่มขึ้นเพื่อสามารถรับและส่งและ 5G ด้วย upload speed มันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับเปรียบเทียบกับตัวเสาเดิมนะครับ ผมก็จะใส่อย่างนี้กับตัวเสาตัวเดิมนะครับตัวเสาตัวเดิมแตกต่างกันอย่างนี้เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้ได้ใส่แบบนี้ทำให้เป็นเราเตอร์ติดอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมติด อย่างนี้ติดฝาสามารถไปติดฝาบ้านได้ ถ้าคุณจะใช้หักเป็นอย่างนี้ปุ๊บหักมาปุ๊บนี่เห็นไหม คุณสามารถตั้งเป็นเสาได้เห็นไหมเนี่ย การรับส่งสัญญาณก็จะแรงขึ้นนะครับ นี่ ก็เป็นเสาที่เพิ่มรับการรับประสิทธิภาพสัญญาณของเสา 5G นะครับให้ประสิทธิภาพมันอัปโหลดแรงขึ้นนะครับหรือว่าเสานี้เพิ่มประสิทธิภาพในการอัปโหลดของเราเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้ก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง ติดแล้วลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วปุ๊บ นี่อย่างนี้ได้หมด คุณทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วหมุนอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยติดหมุนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม ติดเราเตอร์นะครับ ลักษณะการติดก็ประมาณนี้ เราเตอร์ผมจะใช้ TP-Link กับ AIS นี่แหละครับส่วนมาก TP-Link สัญญาณมันจะนิ่งกว่า นะครับเนี่ยหักอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ได้หมดนะครับได้หมด โอเค Wi-Fi FrankTech นะครับคุณสามารถตั้งอย่างนี้ได้นะครับ นี่ อยู่ในป่าในเขาก็เสา Wi-Fi FrankTech ครับอยู่ในป่าในเขาคุณก็สามารถ เรียกว่าอยู่ในป่าในเขานะครับรอบๆตัวผมเป็น ป่าเขานะครับคุณสามารถ test speed ได้นะครับ ตรงนี้ มีสัญญาณ2ขีด นะครับลองดู test speed เป็นไงนะครับ ลองดูนะครับสัญญาณ test speed เป็นไงนะครับ Wi-Fi นะครับ2ขีด นะครับ ดูกัน นะครับ แรงโคตร นะครับนี่ วันนี้ เห็นไหม ประมาณ25เมกนะครับอยู่ในป่าในเขานะครับ สัญญาณมีเนี่ย โหลดประมาณนี้ นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เสา FrankTech test speed ในป่าในเขานะครับดู ในป่าในเขานะครับ เล่นเน็ตในป่าในเขาได้สบาย นี่เห็นไหม นี่นะครับ โอเค ก็สาธิตท่านประมาณนี้ ดู การ test speed สัญญาณมา ครับ นี่ โอเคเท่านี้นะครับ test speed นี่ เห็นไหม34-27 26 30 เมกนะครับผ้าเป็นกลางแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหม สัญญาณจะแรงขึ้นนะครับ นี่ โอเคก็สาธิตท่านประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคครับ นี่ โอเค นี่นะครับ